โอเคครับ สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับซันก็จะมาแนะนำครับ เอ่อเกี่ยวกับเรื่องของการแต่งรูปนะครับ ต้องบอกอย่างนี้ครับ ปกติเนี่ยแต่บางท่านเนี่ยอาจจะแบบ เอ่อใช้ คอมพิวเตอร์เป็นอยู่แล้วนะครับ เป็นหลักแบบว่าเก่งและชำนาญเลยนะครับ นั่นก็คือโปรแกรม Photoshop นั่นเอง แต่บางครั้งครับ บางคนเนี่ยโอ้ Photoshop ไม่ได้เก่งมาก แต่วันนี้ซันจะขอแนะนำครับ สี่ แอปพลิเคชันนะครับ ซึ่ง เป็นแอปพลิเคชันบนมือถือครับที่ทำให้ช่วยให้งานในเรื่องของการตัดต่อรูปภาพเนี่ยง่ายมากขึ้น ซึ่งจริงๆซันก็มีได้พูดไว้บ้างแล้วนะครับในบางกลุ่มเนาะแต่อันนี้มันเป็นแอปหลักๆที่คนใช้กันเยอะมากมายนะครับ ก็แน่นอนครับ ต้องมาดูครับผมบางทีคือจะไปแต่งรูปใน Photoshop ก็ไม่ทันกินครับผมบางครั้งนะครับท่านต้องเลือกงานนะครับ บางทีอาจจะเลือกเป็นงานที่ละเอียดท่านก็ใช้ไปเลยครับ Photoshop ครับเต็มที่เลยครับบางงานที่มันไม่ได้ละเอียดมากท่านก็ใช้ แบบแบบบ้านๆก็คือใช้บนมือถือก็ได้นะครับ โอเคเพราะบางทีบางท่านเนี่ยพอบอกว่าทำบนมือถือโอ้ง่ายรู้สึกจะรู้สึกขึ้นง่ายขึ้นมาทันทีครับจริงๆตอนนี้บอกว่ามือถือกับคอมจริงๆไม่ต่างกันครับมันอยู่ที่อ่า mindset ของเรานะครับโอเคเรามาดูกันเลยครับแอปแรกเป็นยังไงครับ แอปแรกนะครับเป็นอย่างนี้ครับแอปแรกครับ Snapseed ครับ Snapseed เนี่ยเป็นแอปสุดเทพนะครับใช้ในการแต่งรูปนะครับเพื่อให้สวยเหมือนมืออาชีพนะครับ โอเคนะครับเราก็มาดูนะครับแอปทั้งหมดนะครับก็จะมีทั้งหมดที่ซันแนะนำนะครับก็จะมีทั้งหมดสี่แอปด้วยกันครับรวมสี่แอปพลิเคชันที่ช่วยในการทำภาพและวิดีโอให้เป็นเรื่องง่ายนะครับต้องขอขอบคุณ เว็บบล็อกนะครับของ Rainmaker นะครับซึ่งจริงๆเป็นเน้นเป็นในเชิงของสายโปรแกรมเมอร์ถ้าเป็นส่วนใหญ่นะครับก็ซันชอบติดตามนะครับเพราะว่าจะมีอะไรที่แบบค่อนข้างใหม่นะครับแต่ซันก็จะมาทำเป็นคลิปแล้วมาเล่าให้ทุกท่านฟังนะครับแบบสั้นๆนะครับแน่นอนครับแอปทั้งหมดมีสี่แอปครับมาดูแอปแรกครับ Snapseed ครับ แอปนี้ก็หลายๆท่านก็รู้จักอยู่แล้วนะครับเป็นแอปสุดเทพนะครับแต่งรูปได้สวย เหมือนมืออาชีพเลยครับซึ่งอันนี้อยู่ในเครือเดียวกันกับ Google นะครับที่อัดแน่นไปด้วยเครื่องมือที่มากมายนะครับจริงๆลักษณะจะคล้ายๆ Lightroom นะครับถ้าเกิดท่านเคยได้ใช้นะครับ มีฟังก์ชันที่ใช้ในงานค่อนข้างง่ายนะครับซึ่งท่านได้ลองใช้งานแล้วก็ใช้งานไปไปแล้วนะครับบางทีงานรีบๆบางอันท่านก็เออก็ก็โอเคนะครับใช้ได้ดีเลยนะครับ อ่าท่านก็ลองไปโหลดนะครับไปลองโหลดมาใช้กันดูนะครับแอปที่สองครับเป็นแอปที่ท่านเคย ได้ทำเป็นคลิปวิดีโอสอนไว้เรียบร้อยนะครับนั่นก็คือ PicsArt นะครับเป็นแอปที่ท่านชอบมากนะครับเป็น เป็นอะไรที่ตัดต่อได้เนียนแล้วก็ เหมือนแบบ เหมือนไปทำแอปที่แบบ อย่างกับ Photoshop มาเลยครับซึ่งแอปนี้ท่านใช้อยู่นะครับแล้วก็ แนะนำเพิ่มครับ ถ้าเกิดบางคนใช้เป็นพวก Apple Pencil ครับ หรือเป็นพวกปากกาอะไรเงี้ยครับ ต่างๆเนี่ย มันช่วยเก็บรายละเอียดได้ดีมากนะครับแนะนำเลยนะครับว่า PicsArt นะครับ เป็นแอปที่สุด ต้องใช้ เรียกว่าเป็นสุดติ่งกระดิ่งแมวเลยนะครับ ก็อยากให้ท่านไปโหลดมาลองเล่นกันดูนะครับ ถ้าเล่นไม่เป็นนะครับ ก็มีคลิปในบทเรียนของซันนะครับ ก็ลองไปตามดูได้นะครับ ในกลุ่มของพวกตัดต่อวิดีโอ ถัดมานะครับผมเป็นแอป Moldiv ครับ Moldiv ครับ อันนี้อาจจะออกเสียงยากนิดนึงครับ แอปนี้ใช้ในการจัดเฟรมแบบง่ายๆ จัดเฟรมแบบไหนครับผม จัดเฟรมแบบง่ายเนี่ยมีมากกว่า สามร้อยสิบสอง แบบ ถ้าลองเข้าไปดูนะครับ และเราใช้ฟรีได้ถึง หนึ่งร้อยสิบห้า แบบนะครับ ต้องบอกว่า ถ้าเราจะลงทุนอีกนิดนึงครับก็ซื้อเพิ่มนะครับ เพราะว่านอกจากเฟรมรูปแล้วยังมีเฟรมในส่วนของนิตยสารอย่างอื่นเข้ามาด้วยอ่ะ เออ มันดีมากเลยนะครับ แล้วท่านต้องการแต่งรูปเร็วๆนะครับ แนะนำเลยเหมือนกันนะครับ แล้วท่านเข้าไปดูมาแล้ว เออ ค่อนข้างครบถ้วนนะครับ ก็ลองไปโหลดมาใช้ดูนะครับ แอปสุดท้ายครับ แอปที่สี่ครับ Q Cut ครับ อ่า ชื่อก็ดู คิกขู่คิกขู่นิดนึงนะครับ ก็คือ Q Cut เหมาะสำหรับการตัดต่อคลิปวิดีโอครับ ที่มีความละเอียดมากขึ้น เน้นนะครับว่าคลิปวิดีโอครับผม โดยแอปนี้จะสามารถเลือกสัดส่วนของวิดีโอได้ด้วยนะครับ จะปรับเป็นขนาด Portrait หรือ Landscape นะครับ ก็ทำได้ทั้งหมดเลยนะครับ ซันได้ลองเข้าไปดูมาแล้วนะครับ แล้วก็สามารถเลือก Transition ระหว่างคลิปได้ <laughs> มันดีตรงนี้ครับ หรือทำซับก็ได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ เราสามารถ Export เป็นไฟล์ที่มีคุณภาพได้ถึงระดับ เอช ดี นั่นเองนะครับ ก็คือ หนึ่งพันแปดสิบ เลยนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นท่านลองดูนะครับ จริงๆบางคนเนี่ยจะใช้พวก KineMaster ลองปรับเปลี่ยนมาใช้ตัวนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่าตัวนี้ท่านลองใช้แล้ว ถือว่าโอเคเลยนะครับ ก็ลองดูนะครับ เพราะว่าในในจริงๆในคลิปวิดีโอที่ท่านได้สอนตัดต่อคลิปวิดีโอเนี่ยก็จะมีพวก KineMaster นะครับที่อยู่บนมือถือ ส่วนบน พี ซี เนี่ยก็จะเป็นเอ่อ Wondershare Filmora นะครับ จริงๆมันมีหลากหลายแอปพลิเคชันนะครับที่ท่านสามารถใช้ได้ อย่าง Wondershare เนี่ยท่าน <laughs> ก็มีแบบประเภท โหลดแบบ ไม่เสียค่าใช้จ่ายอะไรอย่างเงี้ยครับ ท่านก็ลองไปดูได้นะครับผมในในคลิปของซันนะครับ หรือถ้าท่านงงก็อาจจะทักมาหลังไมค์ได้นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับท่านที่ต้องการตัดต่อภาพวิดีโอบนมือถือนะครับ ลองไปโหลดมานะครับ สี่ แอปนะครับ Snapseed PicsArt Moldiv แล้วก็ Cut เอ่อ CuteCut นะครับ ทั้งหมด สี่ แอปนะครับสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ